เลขพิเศษครับ
อ้วนตรงไหมบ่
งวดที่แล้วครับ หกเก้าหก
อ้วนตรงไหน
ล่างหกหนึ่งครับ
สวยไม่เบาเขาว่า
บ่อ้วนตรงไหนสวยไม่เบาเขาว่า
สวัสดีครับสวัสดี
ยาหลอกบ่
เอฟ ซี ทางช่องพหัส channel ครับ
ต้องไปฝึกกับกำแพง
มื้อนี้ครับ วันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองห้าหกแปด ครับ มื้อนี้ครับ
บ่
จะมีแนวทางมาแบ่งปันเอฟ
ให้มีเก่งนะย่าจะพาไปขึ้นเวที
ซีทางช่องครับผมเนาะ เป็นเลขพิเศษนะครับ
พอ
งวดที่แล้วครับแตกสามตัวครับ
ว่าสวัสดีเอฟ ซี ไปก่อนค่ะ
หกเก้าหกล่างหกหนึ่งครับ
สวัสดีค่ะโอ้ยหนาววอยวอย
สวัสดีจ้าด้วย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าสวยๆค่ะ
สวัสดีค่ะ
ทำสวยๆค่ะ
นี่ครับผมเนาะ ท่านทาคำแพง เชียเตอร์ไง นี่เชียเตอร์ไงนี่ เชียร์ตอรี่
ได้อยู่เด้อ
จ้าสวัสดีค่ะ
นี่ครับ คำแพงอ้าว
คำเพลงสวัสดีจ้า เอฟ ซี พ่อหน่อยสิ
เร็ว
สวัสดีจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องอะไรนะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
หนูชื่ออะไรครับ
ชื่อเด็กหญิงเพ็ญราชรผ่องแผ้ว
โอเค
ชื่อเล่นล่ะคะน้องอะไร
ชื่อเล่น ชื่อเล่นพิญญฉันผ่อง
ไม่ใช่น้องอะไรคะ
น้องคำแพงตัว วันนี้วันอะไรลูกวันนี้น่ะ
วันนี้วันอะไร
เอาหาวนอนอะไรบัดนี้เอาเอา
โอ้ยหนาวนอน <laughs>
วันนี้วันอะไรครับวันนี้น่ะ
วันอังคารปะ
เอาใหม่
วันอะไรคะ
วันอังคาร
วันอังคารค่ะ
วันอังคาร
อย่าลืมฝากกดติดตามให้พ่อด้วยนะครับ
จะฝากกดติดตามให้พ่อด้วยนะคะ
โอเค เก่งมากเลยปะ
ไหว้สวยๆด้วย
ไปกับลูกปะ
นักเรียนน่ะ ค่ะ
จ้านี่ครับผมเนาะลูกสาวลา
ขี่ไห่
ลูกสาวลาไปแล้วครับผมเนาะโรงเรียนแล้ว
ผู้ใดขี่ไห่ หืม
เพราะว่าครับผมเนาะ อ่าเด็กเล็กครับผมเนาะ ไม่ปิดเทอมนะครับเด็กเล็กบ้านผมครับไม่ปิดเทอมนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมพา เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะมาดูครับผม เมื่อเช้านี้ครับผมเนาะ เมื่อเช้านี้ครับเมื่อเช้านี้ นี่ครับ เมื่อเช้านี้ยามรอบกบมาครับผมเนาะได้กบสองตัวครับนี่ครับ ใหญ่มากครับผมเนาะนี่ครับผม ใหญ่มากครับ เห็นไหมโอ้โห หมักเอฟเลยครับนี่ ใหญ่มากครับ นี่ครับอันนี้ก็หนึ่งตัวครับผมเนาะ นี่ครับได้มาสองตัวครับ เมื่อคืนนี้ครับผมเนาะพยายามได้อยู่สามตัวครับวันนี้ ได้ห้าตัวนะครับผมเนาะเมื่อวานครับได้เจ็ดตัวครับ นี่ครับ แล้วก็มี เอฟ ซี ชวนถามมาว่าพระหัตถ์หามาเยอะๆกินไหม กินแน่ครับผมเนาะแจกจ่ายพี่น้องแน่ครับผมนี่ครับเพราะว่า ผมมักหาครับผมเนาะแต่ว่า จะกินแน่บ่กินแน่ครับผม นี่ครับ นี่ครับอันนี้ใหญ่มากเลยเนี่ย
ไปงานศพกับ งานกฐิน
พระหัตถ์มานบ่ค่ะ
นี่เด้ช่างคมดูกบช่างคมเนี่ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
นี่กบนี่ปูนี่
พระหัตถ์เราคือหาหมานใช่ปะ
อันนี้ปูนี่ นี่ครับผมเนาะเพราะว่าที่ปูเขารอบกบครับผมนี่ครับ
พระหัตถ์เจ้าคือหาหมานแท้
อันเด้เห็นบนนั่นน่ะ
ไป
ท้ายบนน่ะ
ไป พระหัตถ์เจ้าคือเก่งแท้
ใส่จักหลังนี่
ใส่เจ็ดหลัง
พระหัตถ์เอาก่อน
มือขึ้นได้สามโตมือเศร้าได้สองตัวดิมือเศร้าได้สองตัวดิ
นี่แม่
ใหญ่มากเลย
มันบ่ตาย
ขายให้เจ๊จ้ะ
ฮะ
ขายเจ๊ยักสองตัวเนี่ยไปให้ตะวิน
ถามน้องคำแพงตัว
อืม พระหัตถ์เราหากินไหม
ขังไม่หลายที่ขังขังไม่หลายที่ขังไป
อยู่ไหน
ขังเอามุกก่อนนะ
ดูได้ไหม
ดูได้ แล้วมันออกนะไม่ได้หักขานะ นี่ครับ กบใหญ่ สองตัวเลยครับนี่ ทีนี้ก็ปูนาครับเนาะ ปูนาครับผมปูนาเข้ารอบกบนะครับผมไปกินปลาครับผมเนาะ
หาก็ได้กู
นี่ครับ
ว่ากินไปหามาเฮ็ดหยัง
กินแน่มากินแน่นะฮะมักหาเนาะ
พระหัตถ์เราหมาอีหลีเด้ค่ะพี่น้องค่ะ
นี่ครับ
โอ้ค่ะนะคะตัวนี้มันตัวใหญ่
เดี๋ยว พา เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะมาดู เลขช่างคมก่อนนะครับ หลังละสองโตหลังละโตสามโตก็มีแล้วแต่
ร้านพหัสเจ้าก็มาสิมา
นี่ครับ ดูเลขช่างคมก่อนดีกว่าเลขช่างคมครับผมเนาะ งวดนี้นะครับ วิ่งเด่นที่สามรองสี่ครับบนล่างครับสามศูนย์สามเก้าสามหนึ่ง สี่ศูนย์สี่เก้าสี่หนึ่งครับ หกสามเก้าเก้าสามศูนย์ครับเน้นที่สามเก้าสามศูนย์แล้วก็เก้าสามศูนย์ครับ แล้วก็เลขเพื่อนให้มาครับผมเนาะ เลขเพื่อนให้มาครับ นี่ครับ
โอ๊ะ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 
เอาคือออกได้
เรียกเล่าให้
อุ้ย
มันคือออกได้คุณน่ะโอ้
จัด
อ้าตัวมันง่ายนึงเสีย
คือออกได้
นี่แม่
พหัสเดี๋ยวไปเอาของเจ้าทิมอุ้ย
เกือบเจ้าคุณน่ะ กบใหญ่มากเลยยังออกเลยคือออกได้
ปาด โอ๊ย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 
ปลา
กบใหญ่
สิแม่นเจ้อ้านั่นล่ะ
อ่ะเอาออกกันเนาะ
ค่ะ
ใส่ไว้ก่อน
อุ้ย
มันคือออก
โอ๊ยเหยียบเหยียบประหัดวาให้
เกือบไม่ได้กิน
ไปโจกมัน
เงือดไหล
จังไปโจกจังไดจังได
สันบ่
โอ๊ย
นี่ครับ
ปูกับมี
ปูกับมี
อ้อออกออกนั่นน่ะ
บ่ออกเลยนะออกไม่ได้ออกไม่ได้ดอก
มันบ่
แม่นไม่ได้
บางนึงมันคือออกได้สัตว์
เนี่ยแต่มันจับมันเนาะงะฟ้ามออกก็ออกกันตัว
เออ
เออ
เหยียบประทัน
งะฟ้าออกไปเลยดิออกได้เนี่ย
โอ้เอาเงือเอาเงี้ยปลาเค็ง
แม่นปลาเข็ง
โอ้คือดีแถว่าประหัดล้างมือก่อน อืมเก่งเนาะประหัดเราหากินหมานจ้ะ กบแล้วก็หาได้ เอาไปไหนให้กลับไปกลับมา
ไปแล้ว คำแพง
น้องแพงแม่มายัง
นี่ครับ เลขพิเศษนะครับผมเนาะงวดที่แล้วครับงวดที่แล้ว สี่เก้าหก หกเก้าหกครับล่างหกหนึ่งตรงๆนะครับ ล่างหกหนึ่งตรงๆครับ นี่ครับ
มีตัวไหมมีไปแล้วนะ ขอบคุณค่ะ ไปงานขาวดำ
มาดู
จะไปงานขาวดำบ้านนั้นก่อน
บ้านไหน
น้องกุ้งค่ะ
โอ้ไปไกลแท้
เอ้ากับปกติค่ะ
นี่ครับผมเนาะ
ไปคุย
เลขของ เพื่อนช่างคมให้มาครับวิ่งเจ็ดบนล่างครับ วิ่งเจ็ดบนล่างครับผมเนาะนี่ครับเจ็ดเก้าเจ็ดหนึ่งครับเจ็ดเก้าเจ็ดหนึ่งครับ เน้นที่เจ็ดเก้านะครับผมเนาะ อ่ะมาวางดีกว่ามา เอาวางไว้ดีกว่า แล้วก็ นี่ด้วยวางไว้ด้วยมา มา มาดูของช่างคมด้วยดีกว่ามา นี่ครับผมเนาะ ของช่างคม แคปหน้าจอเอาด้วยครับผมของช่างคมครับผมเนาะนี่ครับ อ่ะโอเคครับผมเนาะ เพราะว่าบางคลิปกระเด้งแน่บางคลิปกระบ่เด้งแน่ เอฟ ซี ทางช่องกระบ่เห็นครับ
เอฟซีกัน
ลูกชิ้น
เอฟซีหลุดหลายของผมหลาย เพราะว่า
นี่ครับผมเนาะ เมื่อกี้นี่ผมเหมาครับผม เหมาที่สามศูนย์ อันนี้ก็สามสามศูนย์
ติดมานำกันนะมันขึ้น
สามศูนย์กี่ใบเอ่ย
ครับผม
เดี๋ยวดูก่อนสิ
มันกี่ที่ละ
อันนี้ศูนย์สาม
เป็นยังไงเนาะเบิ่น
อันนี้หนึ่งสอง พอผมเสลขของ พระราชินีนะครับผมเนาะ อันนี้สี่สองสองสี่ อ่ะ อันนี้มีแต่สี่สองมันมีสองสี่เลย
เล่าโมเนนอน
อันนี้ศูนย์สาม อันนี้
ครับบ่มาอาทิตย์
สามศูนย์อันนี้สองสี่
ประมาณ
นี่ครับ
ระวังเบิ่นสองสองว่าสั่นหกสองหนึ่งกับสอง
สองสี่ห้าสิบใบ สิบเก้าใบครับเนาะนี่ครับ สามศูนย์ศูนย์สามสี่สองสองสี่ หนึ่งสองสองหนึ่งครับผมเนาะนี่ครับ เลขพิเศษนะครับเลขพิเศษ นี่ครับ งวดที่แล้วสามตัวแตกครับ งวดนี้นะครับงวดนี้
หาครับผม ผม
นี่ครับ
สี่หก
เลขพิเศษครับ เจ็ดสี่ห้าเจ็ดสี่หกครับ
เด็กติดกับเก้า ติดนี่ก็สองพันครับ
แปดสองแปดสี่แปดหกนะครับ เห็นไหมครับผม นี่ครับ
ครับมือขึ้นนี่
เลขพิเศษครับ
มือขึ้นเด็กติดกันหนึ่งสองสาม
เจ็ดสี่ห้าเจ็ดสี่หก
ครับผม
ล่างครับแปดสองแปดสี่แปดหกครับ แปดสองแปดสี่แปดหกครับ แคปหน้าจอครับผมเนาะ
เจ็ดกับแปด
โอเค กสุดท้ายนี้ครับผมก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับ เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อครับผมเนาะสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองครับถ้าชอบฝากกดติดตามให้แน่กดไลค์กดแชร์นะครับคลิปนี้สวัสดีครับ